วิธีนี้นะครับมันจะทำให้ร่างกายคุณนะครับลดระดับอินซูลินลงนะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ อันที่หนึ่งเลยนะครับคือการลดแป้ง ข้อนี้ตรงตามคุณสมบัติของอินซูลินเลยนะครับ กินแป้งมากอินซูลินก็มากตาม อันที่สองเลยครับลดแป้งควบคู่กับโปรตีน อย่างเช่นแฮมเบอร์เกอร์นะครับที่มีเนื้อนะครับกับแป้งประกบอย่างเงี้ยถ้ายิ่งกินคู่กับโค้กซึ่งน้ำตาลสูงเนี่ยระดับอินซูลินจะยิ่งพุ่งสูงขึ้นไปอีก จึงควรหลีกเลี่ยงอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดและอาหารขยะทั้งหลาย อันที่ 3 ลดโปรตีนไร้ไขมันนะครับ เพราะมันยิ่งช่วยให้อินซูลินพุ่งสูงขึ้น ทั้งนี้ไม่ได้แปลว่านะครับให้กินไขมันมากๆนะ ไขมันยังแตกตัวเป็นไขมันประเภทดีและเลวอีกต่างหาก ไขมันที่ควรบริโภคคือไขมันประเภทดี อย่างเช่นพวกอะโวคาโดพวกถั่วอย่างเงี้ย อันที่ 4 เลยครับลดโซเดียม มันจะไปกระตุ้นนะครับการสร้างอินซูลินในร่างกายได้ขึ้นอีกถึง 2 เท่าเลยทีเดียว อันที่ 5 ลดความเครียดลงนะครับ คอร์ติซอลซึ่งเกิดจากความเครียดเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับอินซูลินนะครับ หากร่างกายผลิตมามาก มันจะเป็นเพื่อนสนิทของอ้วนขึ้นมาด้วยนะ อันที่ 6 เลยนะครับ กินน้อยมื้อนะครับ การบ่อยเกินไปนะครับ หรือหลายมื้อส่งผลให้ร่างกายต้องส่งอินซูลินออกมาตลอดเวลานะครับ โดยสรุปแล้ว การกินอาหารหรือน้ำตาลที่มากเกินไปตัวนี้ครับจะส่งผลให้เกิดไขมันส่วนเกิน และเป็นผลให้เกิดก่อภาวะดื้ออินซูลินทำให้ร่างกายเสพติดของหวาน การนับแคลอรี่ลดไขมันออกกำลังกายอย่างเดียวอาจจะไม่เป็นผลนะครับ เราต้องรู้ร่างกายเราเรื่องนี้ด้วยครับ